ถึงขันแก้วจะหน้าเหมือนลิง แต่ว่าเราไม่รังเกียจขันแก้วเลยนะ ถ้าเราได้เห็นหน้าเจ้าก็คงจะดีไม่น้อย
เจ้า
จะลองยกรูปปั้นดูหน่อยไหมล่ะ
พระธิดาระงับเนตรเสด็จมาแล้วเพคะ
หม่อมฉันต้องการที่จะยกรูปปั้นพระเจ้าค่ะ
ถ้าจะให้ครองรักกันยาวนาน ท่านไม่ต้องเปิดหน้าพระธิดาจนกว่าจะเข้าพิศวาสถานนะเพคะ
ขัน
เห็นข้าแล้วเห็นด้วยใจ
แก้วเราขอโทษ
ระงับเนตร
ชาตินี้เราไม่ได้คู่กัน ขอให้ชาติหน้าเราได้เจอกันอีกนะ ขันแก้ว
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสัตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์
เพทาย ขันแก้วนพเก้า